คือตัว product เขาเรียกว่า Super Fast นะครับ Super Fast Payment เนี่ยคือโอนเงินปุ๊บเนี่ยก็คือไปในรับนาทีเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เงินถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหจริง
เป็นไงเอออันนี้คือฝรั่งทำไม่ได้เลยนะ
ไวมาก
ยังไม่มีดูดูหมดแล้วดูมาหมดแล้วทุกแบรนด์เลย แล้วก็ไป settle fund ได้ในคือในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำไม่ได้ หรือสมมติ let's say ว่าคุณโอนสี่ สี่โมงเย็นที่เมืองไทยสี่ทุ่ม ที่เมืองไทยปิดไปแล้วนะ เคลียร์ไม่ได้นะ AB Money ทำได้ มีอยู่ที่เดียว อันนี้คือสิ่งที่บริษัทฝรั่งทำไม่ได้ แต่ AB Plus ทำได้ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมกับ B นะครับผมกับ AB Money เป็น live show นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะฮะที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาเข้าเรื่องนะอ่าวันนี้เนี่ยเป็นวันตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะฮะเป็นวันแห่งความรักนะวันแห่งความรักก็เป็นวันที่อ่าไม่จำเป็นต้องเป็นวันความรักที่จะต้องเป็นอ่าเป็นแฟนกันเป็นเป็นเป็นให้อ่าหนุ่มสาวอะไรเงี้ยบางทีก็เป็นวันที่เราจะรักครอบครัวเราเราที่จะรักพ่อแม่เราเรารักลูกเราเราอะไรเงี้ยนะก็ดังนั้นเนี่ยก็ได้หมดเลยนะฮะวันแห่งความรักแต่ว่าวันแห่งความรักเนี่ยจริงๆก็เป็นธีมที่อ่าที่เขาจะจะอะไรเดี๋ยวแสดงถึงความรักส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่หนุ่มสาวเนาะใช่ไหมตอนนี้มึงมึงมึงมีไหม
มีสิพี่โอ้โห รักรัก
ใช่ไหมนี่นี่เว้ยเนี่ยวันนี้วันวาเลนไทน์เนี่ยผมผมก็เตรียมเตรียมกุหลาบมา นี่
ไอ้โหโรแมนติกนะเนี่ย
เป็นไงไฮโซไหมเออนี่แฟนยังไม่รู้เนี่ย
เฮ้ย
แฟนยังไม่รู้กักไว้แก็บกักไว้นะแล้วก็เออมีมีซองอั่งเปานะ
จริงเปล่า อ่ะ
ก็ดอกไม้มึงว่าแฟนมึงเอาอะไร
โอ้โหพี่อังเปาสิครับ แฟนผมชอบเงิน ชอบจนผมไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
บางคนคนเอาไปหมดเลยนะทั้งดอกไม้ทั้งซองอั่งเปาเอาหมดเลยฮะพูดถึงบัญชีพลัสนะก็มีคนสงสัยคนก็มาที่บริษัทเลยก็มาเปิดบัญชีพลัสกับเรานะครับ คือถามว่าจริงๆตัวบัญชีพลัสเนี่ยก็อาจจะเราเริ่ม live project ตรงนี้เนี่ยไปเมื่อเมื่อปีที่ผ่านมานะครับก็คือประมาณปีต้นปีประมาณปีสองหนึ่งนะ ก็คือตัวเป็นตัวบัญชีธนาคารแหละเป็นบัญชีปอนด์บัญชียูโรนะครับนี่เป็นตัวไฮไลท์แล้วจริงๆเราทำเป็น multi currency ได้ ก็จะมีตัวบัญชีดอลลาร์ด้วย มีบัญชีออสเตรเลียมีบัญชีไทยบาทนะครับจริงๆทำทำได้ถึง สามสิบเจ็ด currency ทั่วโลกนะครับผมแล้วก็ตัวไฮไลท์เนี่ยมันก็คือสามารถทำ forex ได้ แล้วก็ payment across the world ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นเป็น product ของแบงก์ คราวนี้ก็มีคนตั้งคำถามว่าเออมันต่างยังไงกับแบงก์ทั่วไปอะพี่ จริงๆนะเนี่ยตาม High Street Bank นะครับหรือว่าแบงก์ทั่วไปตามท้องถนนเนี่ยกับ AB Money เนี่ยตัว format เนี่ยเราจะแตกต่างกันด้าน license license ของเราจะเป็น license ที่อาจจะเล็กกว่าเป็น Digital Banking ซึ่งเราอาจจะได้ไม่ offer เรื่องของการกู้เงินนะครับเรื่องของกู้เงินไม่ได้ เรื่องของ mortgage ไม่ได้เรื่องของ insurance พวกนี้เราทำไม่ได้นะครับผมนะแต่ว่าพูดถึงเรื่องของตัว product account เรื่องของการซื้อขายเงิน forex เรื่อง electronic fund เรื่องของ debit card ตรงนี้เราทำได้เหมือนกับแบงก์นะครับแต่ว่า คอนเซปต์หรือความตั้งใจที่ที่ AB Money ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยนะ เราจะดูว่าเฮ้ยมันเหมือนกับคนอื่นอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ดูเร้าใจใช่ไหมอ่ะ จุดประสงค์ของ AB Money Plus จริงๆ เราไม่ได้เป็น Product ที่ดีที่สุดพี่ผมพูดไว้ก่อนนะ ไม่ได้เป็น Product ที่ดีที่สุดคุณอาจจะไปเจอ Product เฮ้ยของแบงค์ให้สิทธิ์แบงค์ไม่มีค่าโอนเลย ไม่มีนู่นไม่มีนี่ สมมตินะอาจจะไม่มีอ่าค่า transaction อะไรเงี้ยอันนี้ยอมรับได้นะครับผมแต่ว่าแต่ว่า เราจะมาพูดในสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้กันดีกว่าเขาเรียกว่าจุดเปรียบเทียบที่เราตอบโจทย์ ความต้องการของคนไทยนะครับในเรื่องของหนึ่งเลยการโอนเงิน กลับเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เราก็คือพยายามจะให้เป็น best rate นะครับแล้วก็ค่าโอนเนี่ยอันนี้ค่าโอนเราก็ทำให้ให้ถูกที่สุดก็คือเริ่มต้นที่หนึ่งปอนด์ซึ่งผมว่าถูกสุดๆไปแล้วนะถูกสุดๆแล้วหนึ่งปอนด์นี่คือทำอะไรไม่ได้เลยซื้อคอต้ายังไม่ได้เลย
เออนั่น
<laughs> นะ
จะตาย
ใช่ไหมหนึ่งปอนด์ที่ถูกมากนะแล้วก็ในเรื่อง Product ที่เราไลฟ์ขึ้นมาคือตัว Product เขาเรียกว่า Super Fast นะครับ Super Fast Payment เนี่ยคือโอนเงินปุ๊บเนี่ยก็คือไปในนับนาทีเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเงินถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหจริง
เป็นไงเอออันนี้คือฝรั่งทำไม่ได้เลยนะยังไม่มีดูดูหมดแล้วดูมาหมดแล้วทุกแบรนด์เลยดูไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่ในวงการตัว W ตัว M ตัวนู่นตัวนี้อันนี้ไม่ไม่พูดชื่อเขานะเราเราพูดตัวย่อไม่มีใครทำได้เร็วขนาดนี้นะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่ AB Money เราทำได้นะตัวที่สองเนี่ย เงินโอนเข้า weekend คนอื่นเขาทำไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเขายัง rely อยู่กับแบงค์ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่หรือว่าจะเป็นแบงค์ด้วยกันเนี่ยเขาจะ rely กับ correspondent bank คือแบงค์ partnership ในเมืองไทยแล้วก็ไป settle fund ได้ในคือในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยทำไม่ได้หรือสมมติ let's say ว่าคุณโอนสี่ สี่โมงเย็นที่เมืองไทยสี่ทุ่ม ที่เมืองไทยปิดไปแล้วนะเคลียร์ไม่ได้นะ AB Money ทำได้มีอยู่ที่เดียวอันนี้คือสิ่งที่บริษัทฝรั่งทำไม่ได้แต่ AB Plus ทำได้สองแล้วนะ สามโอนจากไทยกลับมา UK พี่ใหญ่หรือใครๆก็ทำไม่ได้แต่เราทำได้ทำไมเออเพราะพวกเขาเนี่ย rely license อยู่ในยุโรปหรืออยู่ใน UK ใช่ไหมแต่เขาไม่มี power license ในเมืองไทยแต่เรามีดังนั้นข้อที่สามเราทำได้โอนจากเมืองไทยเช่นคุณแม่บอกว่าเอ้ยอยากจะโอนเงินให้ลูกจังไปจ่ายค่าเทอมหรือว่าเฮ้ยอยากจะจ่ายค่าของซื้อของกันออนไลน์แบบแม่ค้าออนไลน์เนาะ จ่ายจากเมืองไทยเข้าบัญชีกสิกรปุ๊บจ่ายเข้าบัญชีไทยวันนี้จ่ายเข้าบัญชีกรุงเทพปุ๊บเงินเข้าบัญชีพัดฟรี นี่คือข้อสามฟรีเลยนะครับฟรีเลยนะอันนี้คือสามนะหรือจะพักไว้ในบัญชีไทยบาทแล้วคุณจะไปซื้อขายเป็น forex เป็นเงินในตอนที่อัตราแลกเปลี่ยนตาม live market มันเปลี่ยนก็ได้นี่คือสามแล้วนะนี่คือสิ่งที่ที่บริษัทต่างชาติทำไม่ได้แต่เราทำได้และข้อที่สี่อันนี้คือตัวสุดยอดเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวจะว่าให้ฟังเออเราเข้าใจ activity ของคนไทยนะอันนี้พูดกันแบบตรงๆตามภาษาคนไทยกับผมคุณกับผมเลยนะกับลูกค้าทุกคนเลยจะได้เข้าใจกันมากขึ้น คือพลัสเนี่ย เรารู้จักว่าคนไทยเนี่ยชอบทำการค้าขายในออนไลน์
ใช่พี่
ใช่ไหมบางคนค้าขายบางคนไปขายของตลาด บางคนก็อะไรก็ตาม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทำธุรกิจ แต่ในความเป็นธุรกิจของเขาเนี่ยเขาใช้บัญชีบุคคลในการ run transaction ซึ่งพอเป็นบัญชีบุคคลเนี่ยมันเป็นประเภทของบุคคลหรือ Product ประเภทบุคคล มันไม่ใช่ Product ประเภท business คราวนี้พอบริษัทหรือเขาเรียกว่าแบงก์ละกันแบงก์ตามท้องถนน หรือบริษัทต่างชาติเห็นคุณ run transaction ที่เป็นรูปของ business activity อยู่ในบัญชีบุคคลเนี่ยเขาก็จะปิดบัญชีคุณ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องของกฎหมาย อันนี้ไม่เกี่ยวกับ commercial แล้วนะ เป็นเรื่องของของ law เลย เป็นเรื่องของ compliance เลยนะครับ อันนี้พูดให้ฟังนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังต่อ ซึ่ง AB Money เนี่ยเราก็รู้ตรงนี้ดีนะครับ แล้วก็เราก็เบนในเรื่องของเอ่อในเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าเขาใช้ความว่าเราเข้าใจ activity ของคนไทยดีกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็น volume ที่อยู่ใน range ที่เรารับได้เนี่ยเราก็จะปล่อย facility ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะซื้อขายของออนไลน์นะครับ ไม่ว่ารับทำรับอะไรก็ตามที่คุณทำในของของนะขายกระเป๋าแบรนด์เนมหรือคุณจะขายอาหารขายวัตถุดิบรับจำระของไปรษณีย์รับส่งของไปเมืองไทยอะไรเงี้ยในบัญชีบุคคลเนี่ยซึ่งคุณอาจจะเคยหรือหลาย ๆ คนตรงเนี้ยผมว่านะถ้าเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ได้ดูไลฟ์ผมตอนเนี้ยก็จะเคยโดนปิดบัญชีธนาคารจาก High Street Bank มาแล้ว หรือโดนปิดจากบัญชีในกลุ่ม Digital Banking ด้วยนะครับผมจากบริษัทฝรั่งเพราะว่าบริษัทฝรั่งเขาเขา go straight นะเขามองว่า wrong คือ wrong เลยเขาปิดเลย แต่ของเขาจะไม่เบนหรือเขาจะไม่ไม่ keep an eye ดูว่าเออเรา activity ของคนไทยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่เป็น high volume อย่างเช่นขายทองหรือว่าขายอะไรที่เป็นแม่ค้าเบอร์ใหญ่ ๆ แล้วกันนะ ก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็นบัญชี business ตอนนี้พอพูดถึงบัญชี business ของเราแล้วเนี่ยถามว่า plus บัญชี business กับ business high street bank ต่างกันยังไงดีกว่านะโอเค ต้องดูประเภทธุรกิจก่อน ถ้าคุณทำธุรกิจทั่วไป เช่นอะไรดีอะเอ่อเช่น เช่นบอกว่าคุณทำร้านอาหารทำร้านนวด
อ่ะ
ทำอะไรที่มันทั่ว ๆ ไปที่มนุษย์มนาเขาทำกันนะ เรียกว่ามนุษย์มนาเขาทำกันเนี่ย ไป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  High Street Bank เนี่ยคุ้มกว่า AB Money นะ พูดตรงๆเลยนะ ไปแล้วโอเค เพราะว่าเขาเปิดให้เขาโอเค แล้วอาจจะค่า monthly ค่า transaction เนี่ยเขาอาจจะ low กว่า อันนี้คือสิ่งที่ที่โอเค แต่ถ้าคุณ run activity เงินสดเนี่ยบัญชีอาจจะถูกปิดได้นะ อันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะ อันนี้บอกให้เป็นวิชาความรู้ทางด้านการเงิน โอเค คราวนี้มาข้อที่ สอง กัน ข้อที่สองนะครับ AB Money Plus Business Account ต่างกันยังไง คือถ้าคุณเดินไปที่แบงค์ที่เดิมเลย และบอกว่าฉันทำ jewelry jewelry นะ ไม่ว่าทกท้าขายทองอะไรก็ตามเนี่ยนะ พวกเกี่ยวกับกลุ่ม stone คริปโตกลุ่ม payment services เรื่องของ money หรือว่าเรื่องของปล่อยเงินกู้ เรื่องของแชร์หวยแชร์นู่นแชร์นี่นะ อันนี้เกม High Street Bank คือ say no เลยนะ รวมถึงอ่าหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็น digital banking ด้วยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของอ่า business risk prohibition เป็นเรื่องของข้อต้องห้ามในเรื่องของของความยืดหยุ่นตรงนี้ ซึ่ง เรารู้ว่าคนไทยทำอะไรในต่างแดนเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าเราก็จะเข้าใจว่าเออ activity ตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง AB Money Plus Business Account ของเราเนี่ย เราพร้อมที่จะรับฟัง business model ของคุณ แล้วก็ทำให้ business model ของคุณเนี่ยจากจาก business dream นะเป็นเป็น dream business เลยอ่าเปลี่ยนจากธุรกิจที่เป็นแค่ความฝันเนี่ยให้เป็นธุรกิจในฝันของคุณเลย คือเราเอื้อเราเปิดบัญชีตรงนี้ให้ได้นะครับไม่ว่าคุณจะทำหวยทำออนไลน์ทำแชร์ทำทองทำอะไรเงี้ย นอกจากว่าพวกทำนอกอย่างเงี้ยอย่างงี้ผม welcome นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปเปิดบัญชีมาแล้วก็ทำ fraud ทำอะไรที่มันเป็นหลอกเงินชาวบ้านเขาอย่างนี้ไม่ได้นะบลูโซนะอ่ะคราวนี้ก็จบละเรื่องของพลัดนอกจากนั้นเนี่ยคือจะมีเรื่องสามเด้งมีเรื่องอะไรเยอะแยะเลยนะที่ที่เขาพูดกันว่าเออเฮ้ยเปิดมาชวนเพื่อนมาสามคนรับไปเลยห้าสิบปอนด์อันนี้ก็มีคนได้เยอะแยะแล้วเงินก็จะเข้าบัญชีไปเลยห้าสิบปอนด์แล้วก็ แนะนำเพื่อนมาเนี่ยก็ได้สิทธิ์โอนฟรีจากเพื่อนที่แนะนำด้วยนะครับเป็นเด้งที่สองและส่วนที่สามเนี่ยก็คือ เมื่อเพื่อนหรือ downline ของคุณเนี่ยเริ่มใช้บัญชีเนี่ย คุณจะได้รับเป็นคอมมิชชั่นเนี่ยเป็น lifetime อันนี้คือ lifetime เลยนะนะอันนี้คือระบบสิ่งที่เราทำกันขึ้นมานะครับซึ่งก็รับการตอบรับมามากมายนะครับผมนะ อ่าสุดท้ายแล้วนะครับปีนี้เรามีไฮไลท์จะพูดถึงกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่ AB Money เนี่ยเราจะมีจัด ในในปีนี้เนาะในปีนี้เนี่ยคือปีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องของของ winter ของเรื่องอะไรต่างๆมันก็มันก็เพลาลงไปแล้วก็จะมี activity ที่ผู้คนจะได้พบหน้าเราจะไปนะฮะในใน plan ในปีนี้นะก็จะมีทั้งหมดสี่งาน ตอนนี้ก็จะมีงานอ่าอ่าเป็นงานที่จะไปจอยกับกลุ่มของอ่า Magic of Thailand นะครับก็จะมีแล้วก็จะมี festival มากมายเลยมีการแสดงศิลปะมีเตะมีมวยไทยมีอาหารมีการดนตรีมีอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะในงานแล้วก็จะไปเจอกับทีมงานของ AB Money อย่างที่อย่างที่คุยกันไปตอนแรกก็จะจะมีเจ้าที่ของเราเนี่ยจะใส่เสื้อ AB Money นะก็จะมีซูมมีอะไรของเราด้วยนะแล้วจะมีทั้งหมดสี่งานเมื่อกี้พูดไปมีแมนเชสเตอร์วันที่ห้า ยี่สิบหกเดือน June ใช่ไหมมีนอตติงฮิลเนาะมีแคมบริดจ์ใช่ไหมวันที่หกวันที่เจ็ดแล้วก็มีที่ลอนดอนวันที่สามวันที่สี่ไปเจอทีมงานเราได้นะครับผมก็จะมีน้องๆอ่าได้เจอได้เจอด้วยว่าลูคัสหน้าตาเป็นยังไงมึงไม่รู้ที่มานั่งกับกูนะมา ลูคัสมานั่งมา เดี๋ยวก่อน นะครับก็ได้พูดกันในหมดแล้วสำหรับงานที่จะออกไปนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนอีกครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหวังว่าเดี๋ยวจะรอลุ้นกิจกรรม แล้วก็รอดูกิจกรรมบนหน้า Facebook ของเราหรือว่า ไอ จี ของเรานะครับ แล้วก็ YouTube ของเราเนี่ยนะใน community ของคนไทยเนาะเราก็สามารถเผยแพร่เราก็จะมีอะไร marketing อะไรเงี้ยเราก็จะผ่านทาง channel หลักต่างเนี้ยครับแล้วก็วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับปีเตอร์แล้วก็ลูคัสด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ